โควิดเดลี่ครับผม
กาลากูเอ็กกาลากู
กาลูกุเอ็ก
กาลากูกาลากู
เออผมกาลูกุเอ็ก
เออ
ชื่อแปลกๆเนาะ
เอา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 เราออกแนวกวนตีนนะ
อ้าว ระวังเล่นเยอะ
สรุปยังไงวะ
น้องเอ้ยพี่กูสั่งมาให้ต่อยมึง
อะไร
พี่กูสั่ง
เอ้ยป้อมมาทำกู ไอ้เจ็ดแม่เอ้ย
เออน่าโดนกระทืบ
เออมึงไอ้เจ็ดแม่มึง
พวกนี้เอ เออพวกเรามีเรียนของครูใช่ไหมเช้านี้
วันพรุ่งนี้กู
วันพรุ่งนี้ใช่ไหม
พวกนี้กลุ่มสอง
ควรควรจำสับสนนี้ได้สองกลุ่มที่กูสับสนนี้ได้ ไม่คุยมาบอกว่าถ้ามีเรียนของครูไปกินข้าวก่อนแล้วเพราะมันใบงานมันลงยาว ก็คือมันมันหลายใบงานเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวกูสัปดาห์หน้าเลย
ตรงนี้ใช่
สัปดาห์หน้าหมายถึงไม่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  ไม่ของเราด้วยความที่เด็กเราเรามีแค่ประมาณยี่สิบคนแล้วทีนี้ แล้วทีนี้หืม
แปด
ยี่แปดคนกู
ยี่แปดครับโอ้ยห้องสองไอ้สองสามสองห้องตั้งกว้างมันได้ตามตามตามขนาดห้องอ่ะ ตามขนาดห้องมันได้มันได้
ถ่ายไม่รับว่าโอ้ยเหี้ยนี่
ใจเย็นหน่อยนะเอ้ยเชื่อ
เฮ้ย
กูตัดผมนะจริงๆแม่เหี้ยรำคาญละ
เหมือนมึงเดินแบบหาเรดาร์อะไรอย่างไอ้
เหมือนมึงรั่ว
ดูดูผัวกู น่ะพี่ไงกูได้ภาพปกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เอ้ยใหญ่ อะไร อะไรของมึงอ่ะ
ทีนี้มึงมีปากกากดเปล่า
แล้วก็ดึงไม่มีจริง
เฮ้ยแต่ว่าพระเอกมันเริ่มแบบเริ่มสู้แล้วตอนนี้มันเริ่มหันมาสู้แล้ว
กดค้างแล้วก็ดึง
จากเมื่อก่อนมันเป็นกระสอบทราย
อะไรดีวะ งอด้านหลังเต็มหัวเลย
ตอนนี้มันแบบ
ทำไมมึงไม่ทำงานมาส่งให้สัตว์ฮะให้มา
มึงให้มึงให้มันมึงให้มันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้มัน
กูขอโทษ
ดึงใหม่ดิ มึงนะมึงลองดึงใหม่ดิดึงใหม่กูดูดิ
มึงดึงของกูกูดีมึงจับปุ๊บ
ปากกาแบบนี้นะ
ดีอ่ะ
เออ
แล้วแทงเข้าหัว
กูอยากเห็นคอนเทนต์ว่ะ
กูชอบไมกี้ไมกี้ไมกี้แม่งโคตรโหดเลย
แม็กกี้ที่ไว้หยอก กูโคตรชอบเลยอร่อยดิ
มือใครเป็นเหี้ยอะไร
อันนั้นมันซอสถั่วเหลือง
ไม่
มึงดูมือมันมึงดูมือมัน มึงดูเมื่อไหร่จะได้งอกหลายสัตว์
มัน
โอ้ยได้แล้ว
มันทำเหมือนอนุเลย
ผิดเส้นเปล่าผิดเส้น เออมึงดึงผมดำออก
แม่ ผมดำกู
แล้วมึงดูดูมันมึงดูมันดูมันดูมัน
อันนี้กวนตีนละไม้เนี่ย
ไอ้ป้อมทำนะครับ
เอาไม่ออก
เออเละเดียว
ไม่ออก
ว่ามึงคอนเทนต์ไปไหนวะ
มือสั่น
เดี๋ยวกูยกดิผมไม่ได้สัตว์
ย้ำอีกรอบนึงก็ได้
ไม่เอาขี้เกียจ หน้ากูดำหน่อยเดี๋ยว
กูไม่ต้องไปสีดำเอ้ยสี
ความจริงมันต้องใช้แหนบป่าวะ
มึงจะพูด
เอาสีม่วงเอาแบบ
ดูดิตัวโกงคล้ายๆเรื่องบัลเล่ต์
อะไรของมึงซูยู
ไอ
พระเอกเรื่องบัลเล่ต์
ตกลงมึงกับกูใครน้ำหนักขึ้นมากกว่ากันวะ
มันเหมือนกับไอ้นู้นไอ้ลิเวโลของ
ฮะ
ตัวลิเวโลของวอลเล่
กูรู้สึกว่า
ไอ้เหี้ยแล้วว่าช่างเก้าสิบอยู่เอ้ยแล้วว่าซื้อของเก้าสิบอยู่
ที่บัลเล่ที่ไหนเรื่องบัลเล่ต์ที่มันมี เดนิเชีย
เออ
ไม่เคยดูเลย
กูรู้สึกว่ามึงกับมึงมึงอ่ะจะบานออกกว่ากูอีกตอนเนี้ย จริงๆนะ
บ้านมันนั้นแหละ
มึงดูที่พุงมึงกูก็รู้แล้วอ่ะ <laughs> แย่แย่แย่ ทำอะไรอ่ะท่าอะไรเฮ้ยกูได้โปรไฟล์ใหม่แล้ว ไหนขอขอท่าใหม่ <laughs>
มนต์แห่งผนึกจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ลำทำเหี้ย
เขาคือนักดาบดำ ชิริกายะอาซึป้อม
อืม <laughs>
ป้อมมึงมานี่มาไอ้ป้อม เดี๋ยวกูดึงให้เลย
เออ
จะไม่เป็นไอ้มึงมานี่มา
มามา <laughs> มึงรู้ได้ไงมึงไม่มีงอกไอ้เหี้ยหัวมึงเองมึงมองเห็นนะ
มึงมานี่ ไม่นั่น
ดูทรงผมนี่เหี้ยก็กินขาดละ เดี๋ยวกูขึ้นไปหาดีกว่า
เดี๋ยวมึงก็ถอดมาสองสามเส้นไหล
อะไรระเบิดผมมันยาวอยู่แล้วเหรอ
เอ้ยไม่มี
นี่สมมติผมมันสั้นๆใช่ไหม
เนี่ย
นี่มึงใส่เข้าไปเออมึงนั่ง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยนนท์
นั่งนิ่งๆดี
งอกกันเลย
ไม่เลยมันนี่พอสมมติเสียบงอกเข้าไปได้ไหม
<laughs>
กดแค่นั้นก็ดึง ไอ้เหี้ยปากกาไม่เหมือนเลย
ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย
นี่มึงใช่ใช่อันนี้งอกใช่ไหม
นั้นมันงอกเอออย่าขยี้ละ
เออเอาเอาอย่าขยี้ไอ้สัตว์ ไหนไปเอาไปไหนละ
มีปากกาอื่นไหมไอ้บีมีปากกากดไหม
มันฝังเข้าในผมนั่น
นี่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 
มีปากกากดไหม
เคยดูในสารคดี
อยู่เฉย
ก็มันไม่ได้ออก
มันไม่มันมันไม่ได้ออกเลยมึงกระดิกหัวไม่ได้หยุด
โก้มีปากกากดไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่
ปากกากด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาว่ากลัวเจ็บวะไอ้เหี้ย
มึงก็อยู่เฉยๆสิ
ว่ามึงเฉยๆก็ได้
มึงลุกลิกลุกลิกเป็นดูทีเลยมึงเนี่ย
ทุกทีมึงมีปากกาแบบนู้นเบอร์
เยอะแยะ
แบบนี้
มันมีในเป๋า
โอเคโอเคเราเชื่อแล้ว เราเชื่อแล้วอันนี้ ไอ้ชัยมีไหม
เดินเดิน
อะไร
ไอ้ดอกนี่เวลาเราไป
มายาล่าป่ะน่ะ ไอ้เหี้ยนี่ปวชสองนะ
เฮ้ยมัน
ฮะ
มันใจบีบน้ำใส่หนังสือไหม
<laughs> ได้มีสักเรื่องราวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ประจานพิโรธ
เออเดี๋ยวพระเจ้าได้พิโรธลัดเลยนะ
แล้วคือมึงมึงทำอะไรไม่ได้ตอนนี้มันตีทีละตาย
เยอะแยะ
จับมานี่กระทืบแม่ง
เหตุอะไรครับ กะ กะลากูเอ็ก
เอาเส้นเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะว่าไอ้เหี้ยมันยังไงมึงก็ไม่รอดเพราะว่ายังไงทีเดียว
ไอ้เหี้ยกูกลับไปดูคลิปเก่ากูด้วยไอ้เหี้ยมีคนมีคนด่าว่ากูเป็นสลิมด้วย เออ พอเรามาย้อนดูเนี่ย มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์มาแต่ว่ายัง ไม่ได้ตอบเลยก็คือ คอมเมนต์ที่บอกว่าก่อนนอนทำอะไรบ้างต้องมาแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าก่อนนอนของผมผมทำอะไรบ้างนะจ๊ะ ไปตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จละเดี๋ยวจะไปดูกันว่าก่อนนอนของผมผมทำอะไรบ้าง
แกงมาก